I saw her standing in the street alone, alone, alone. Her head was down, face locked onto her phone. And I wished I'd had her number so I could be caller unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go.
สวัสดีค่ะ ทริปนี้เที่ยวดอยช้าง สาม วัน สอง คืนนะคะ พอลงเครื่องปุ๊บ เชียงรายก็ต้อนรับเราด้วยฝนทันทีเลยค่ะ แต่เราก็ไม่หวั่นไปลุยกันเลย จุดเช็คอินแรก จุดชมวิวเขื่อนแม่สรวยนะคะ เป็นจุดชมวิวที่อยู่ระหว่างทางที่จะขึ้นไปดอยช้าง เป็นเขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีภูเขาล้อมรอบ จึงทำให้ที่นี่มีวิวที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ
I saw her standing in the street alone, alone, alone. Her head was down, face locked onto her phone. And I wished I'd had her number so I could be caller unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go.
จุดเช็คอินถัดไปจุดชมวิวกมห้าค่ะ ซึ่งจะอยู่ติดกับอาขาฟาร์มวิวเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นจุดชมวิวที่ใครๆก็ต้องมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและทะเลหมอกยามเช้าที่สวยงามอลังการมากๆเลย และตลอดเส้นทางที่เราขับรถเข้ามา ก็จะมีหมอกฟุ้งกระจายเต็มไปหมด แถมข้างทางก็จะมีวิวที่สวยงามมากจริงๆค่ะทุกคน
As I was about to open her door, I saw the guy that she was waiting for. He had no flowers in his hands and no time to say hello.
ถ้าพูดถึงดอยช้าง ใครๆก็จะต้องนึกถึงกาแฟ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้ว จึงทำให้ที่นี่มีร้านกาแฟเกิดขึ้นมากมาย แต่ละร้านก็จะมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร เขามีดีอะไรไปดูกัน เรามาแวะร้านกาแฟร้านแรก ร้าน MiYo coffee & bar ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์โรงนาที่ดูโมเดิร์นและสวยงามมาก ไฮไลท์ของเขาก็คือ มุมหน้าต่างบานใหญ่ ที่ใครมาก็ต้องได้ภาพสวยๆกลับไปทุกคนนะคะ
I saw her standing in the street alone, alone, alone. Her head was down, face locked onto her phone.
ร้านถัดไปจาแดเฮาส์ไซรอนดาร์คคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มีเอกลักษณ์ตกแต่งล้ำสมัย ตัวร้านตั้งอยู่บนเวิ้งเขาสูง มองเห็นวิวสุดปัง ไฮไลท์ของเขาก็คือ วงกลมเหล็กสีดำที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เคียงคู่กับทิวเขาและท้องฟ้านั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เรามาพักกันที่มูลาโฮมสเตย์กันนะคะ มาถึงที่พักฝนตกหนักมาก
โอ้ย ตกรุนแรงเหลือเกิน เราต้องนี่ไง ถึงแล้ว เราต้องรออยู่ในรถแล้วแหละ
ที่นี่เขาจะมีห้องพักหลายแบบให้เราเลือกนะคะ เราเลือกมาพักที่บ้านต้นไม้กันค่ะ ภายในห้องพักก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อม ที่นี่เจ้าของก็ดูแลกันเองนะคะ บริการดีแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ และเขาก็ยังมีเตรียมขนมเอาไว้ให้เราทานเล่นด้วยค่ะ ภายในห้องพักและห้องน้ำยังสามารถมองเห็นวิวได้อย่างชัดเจน บรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาและสายหมอกที่สวยงามมากจริงๆค่ะทุกคนอาหารมื้อเย็นของเราวันนี้จะเป็นหมูกระทะนะคะ ชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพอเรานั่งทานกันได้แป๊บเดียวก็ต้องอพยพหนีพายุฝนกันแล้วจ้า ตกหนักมากที่พักจะรวมอาหารเช้าด้วยนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน เช้านี้มีลมแรงมาก แล้วก็มีหมอกฟุ้งปกคลุมไปทั่ว บรรยากาศเช้านี้มันดีมาก
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.
I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break?
วันนี้เรามาแวะร้านกาแฟที่สาม Abonso Coffee ค่ะ ที่นี่จะเป็นร้านกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นกลางหุบเขา มีซุ้มประตูแบบญี่ปุ่นที่ช่วยสร้างบรรยากาศเหมือนกำลังไปเที่ยวญี่ปุ่นบนดอยช้างเลยนะคะ
Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Like you.
จุดเช็คอินถัดไปอาขาฟาร์มวิวค่ะ ซึ่งจะเป็นฟาร์มแกะแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ด้านใน ตั้งอยู่บนดอยที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาเขียวๆ สามารถมองเห็นวิวธรรมชาติแบบกว้างๆ บอกเลยว่า feel เหมือนอยู่ต่างประเทศมากๆ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แลกฟรีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วค่ะ ด้านในก็ยังมีร้านขายของที่ระลึก ตุ๊กตาแกะน่ารักมาก อ๋อ แล้วก็อย่าลืมซื้ออาหารมาป้อนน้องแกะกันนะคะ จะมีอาหารเม็ดแล้วก็แครอทถาดละสามสิบบาทค่ะ แต่ว่าน้องแกะส่วนใหญ่จะแย่งกินอาหารเม็ดกันน่ะ สงสัยจะเบื่อแครอทแล้วมั้ง
Free to decide. We will love and let love. We
Free to believe we will love and let love. I saw her standing in the street alone, alone, alone. Her head was down, face locked onto the phone. And I wished I'd had a number so I could be color unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go.
แล้ววันนี้เรามาพักกันที่สวนอาต้องแคมป์กันนะคะ ทางเข้าอาจจะต้องร้องจากสักนิดนึง แต่เห็นวิวแล้วคุณจะต้องร้องวากมากๆค่ะ
โอ้ย โอ้โห นี่มันรถวิ่งทางเดียวเลยนะเนี่ยแล้วสวนมานี่หลบไงเนี่ย
คงไม่มีใครเข้าใครออกเท่าไหร่
อือหือ นั่น นี่ถางหญ้าอยู่ใช่ไหม อือหือยุ้ยระวังล้อรถ เนี่ยมันมีร่องอ่ะ ต้องระวังเลย อืมยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย โอ้ย
กลับแล้ว ถึงแล้ว
ถึง ถึงแล้ว อ่ะเดี๋ยว บอกนี่เรามีเราสองคนมาที่นี่กันมั้งเนี่ย ปัดน้ำฝนด้วย
มาตอนฝนตกอีกแล้ว
ถึงแล้ว เอาแบบไม่ไม่บังวิวนะ
นั่นพอมาถึงที่พักทีไร ฝนก็กระหน่ำตกลงมาอย่างแรงทุกที ภายในห้องพักก็จะมีประตูบานใหญ่ที่สามารถชมวิวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ที่นี่เขาจะมีบ้านพักแค่สองหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีไฟฟ้าแต่ว่ามีพัดลมแล้วก็หลอดไฟโซลาร์เซลล์ให้แสงสว่างได้ตลอดวันค่ะ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำร้อนแบบใช้แก๊สด้วยนะคะ รอดตายแล้วเรา เวลาเข้าห้องน้ำนี่ฟินสุดๆค่ะ วิวสวยอ่ะ
Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony? Tell me, can you hear the symphony? I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to. Oh, if I let you into the secret, would you listen? I can hear each sound Calling my name and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away.
อาหารมื้อเย็นของที่นี่จะมีอาหารอาข่าหรือหมูกระทะก็ได้ แต่แม่บอกให้ทานอาหารให้ครบห้าหมู เราก็เลยเลือกทานหมูกระทะอีกแล้วจ้า ชุดละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่บอกเลยนะ อร่อยมาก
Tell me, can you hear the symphony? And before too long, I found where I belong. I can hear it, I can hear it, oh, oh. I can't stop the rush. Every note I touch, I can feel it, I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear the symphony? Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?
ที่พักจะรวมอาหารเช้าด้วยนะคะ ที่พักที่นี่ทางเข้าอาจจะดูลำบาก แต่ก็ไม่ได้ยาก ไม่มีไฟฟ้าอาจจะดูอยู่ยาก แต่ก็ไม่ได้ลำบาก วิวที่ถ่ายและตัดต่อด้วยมือถือของเรายังสวยไม่เท่าตาเห็น ของจริงคือสวยงามยิ่งกว่าจริงค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมและติดตามเราสองคนค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบา
If I let you into the secret.
ย เครื่องบินดีเลย์หนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็ไปเที่ยวต่อสิจ๊ะ เรามาจบทริปที่ร้าน My Story ค่ะ ที่นี่จะเป็นทั้งที่พักและก็ร้านกาแฟ บอกเลยวิวว้าวมาก
And suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?
ทริปนี้บอกเลยว่าเฉอะแฉะมาก แต่ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจค่ะ ขอบคุณพี่ฝนที่ยังปราณีเราสองคน จะชอบตกลงมาตอนขึ้นรถ แล้วก็จะตกหนักมากเมื่อไปถึงที่พักทุกที ทำให้เราได้ภาพสวยๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปสนามบินก่อนนะ บ๊ายบาย
I can feel it, I can feel it saving me. Oh, tell me, can you hear the symphony?